4 วิธีสังเกตว่าแมวของคุณงอนคุณหรือเปล่า เคยรู้สึกไหมคะว่าแมวของคุณทำตัวแปลกไป อยู่ดีๆก็เมินใส่ไม่สนใจ เรียกมาก็ไม่มา มันกำลังงอนคุณอยู่หรือเปล่านะ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับอาการแมวงอน แล้วคุณจะรู้ว่าแมวก็มีหัวใจเหมือนกันนะคะ แล้วมันก็มักฟอร์มด้วย อาการที่ 1 แมวเมินเฉยแบบสุดขั้ว ลองสังเกตดู ปกติเจ้าเหมียวจะอ้อนคนแทบตาย แต่วันนี้เรียกชื่อมันเท่าไหร่ มันก็ทำเป็นไม่ได้ยิน หันหน้าหนี แกล้งไม่สนใจ เหมือนคุณไม่มีตัวตน นี่แหละ อาการแมวงอนแบบเต็มรูปแบบ อาการที่ 2 นั่งหันตูดให้ คุณเคยเห็นแมวนั่งหันหลังใส่คุณ ทั้งๆที่มันเคยซบอ้อนไหม นี่แหละ สัญญาณที่ชัดเจน มันไม่ได้แค่เมินเท่านั้นนะคะ มันกำลังแสดงให้คุณรู้ว่า ฉันไม่พอใจนะนุช อาการที่ 3 ทำลายข้าวของ โอ้โห อยู่ดีๆก็ขึ้นไปนั่งโต๊ะ โค่นแก้วน้ำลงกับพื้น ข่วนโซฟาที่มันไม่เคยสนใจมาก่อน นี่มันเป็นการประท้วงชัดๆ ถ้ามันทำลายข้าวของโดยไม่มีเหตุผล คุณอาจทำอะไรให้มันไม่พอใจแล้วล่ะ อาการที่ 4 งอนแล้วหนี ปกติวิ่งไปวิ่งมา มาคลอเคลีย แต่ตอนนี้หลบอยู่ใต้โต๊ะ หรือแอบไปมุมห้อง ไม่ยอมให้จับเลย นี่เป็นอาการแสดงออกชัดๆว่าขอพื้นที่ให้ฉันหน่อย ฉันยังโกรธอยู่นะ และในคลิปวิดีโอนี้เรามีวิธีการง้อแมวมาฝากกันค่ะ 1. อย่าฝืนจับ ยิ่งเข้าไปยุ่งแมวจะยิ่งหนี 2. ใช้ขนมหรือของเล่นโปรด บางทีของโปรดก็ทำให้แมวใจอ่อนลงได้ 3. พูดกับมันเบาๆ น้ำเสียงอ่อนโยนช่วยให้มันสบายใจ 4. ปล่อยให้มันมีพื้นที่ บางทีแมวก็ต้องการเวลาทำใจ แล้วคุณล่ะ เคยเจอแมวงอนแบบนี้บ้างไหม ถ้ามี คอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฟียด้วยนะคะ